อ่าทุกคนเย่มาต่อกับคลิป recap ซีรีส์นักรบพเนจรสุดขอบฟ้านะฮะก็ <laughs> ความยาวคลิปมันก็จะจะเกิน ห้าสิบ นาทีนะทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าทำไมทุกครั้งเราแบบจะต้องแยกมา recap นะหลังๆก็พูดเกิน ห้า นาทีแล้วนะคลิปก็เกิน ห้าสิบ นาทีที่ทางที่ทาง Youku เขาตั้งไว้นั่นเองเนาะอ่าโอเคเราพูดถึงใน อี พี นี้ละกันนะข้างใน อี พี ที่ สิบสอง นี่คือสารภาพกันตามตรงเลยทุกคนว่าเราแบบไม่ค่อยได้งับแล้วอะเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเออถ้าเราดูแค่ภาพคืองับบางทะบางคำอะก็คือได้อยู่นะฮะก็คือพอที่จะเข้าใจเรื่องราวอยู่นะฮะอ่ะพูดเลยว่าเรื่องราวที่เราเข้าใจข้างใน อี พี นี้คือหลิวหลี่เจียที่อยู่ในตรงพุงของน้องเฉิงหลินเนี่ยก็คือเป็นชิ้นสำคัญของเนี่ยแหละที่นางตามหากันอยู่นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้แล้วก็ยังเหลืออีกประมาณสามชิ้นถูกไหมสามหรือสองชิ้นนี่แหละที่จะมาประกบกันแล้วนางก็จะเอาไปเปิดคลังยุทธนะฮะซึ่งตรงเนี้ยเรามองว่าฝั่งของห้าทะเลสาบตรงนี้เนี่ยเรามองว่าเขาเป็นคนที่ที่โลภอะต้องการต้องการเปิดคลังนั้นอะไรแบบเนี้ยเธอเข้าใจปะเพราะว่าฟังจากคำพูดของอาโจที่อาโจบอกกับเฉิงหลินว่าคือการรักษาหลิวหลี่เจียก็โอเคนะถ้าแบบเป็นแบบรุ่นพ่อรุ่นรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเออเข้าใจปะแต่นี่คือทุกคนเขาตายไปหมดแล้วอะดังนั้นคือสิ่งที่สำคัญนะตอนนี้อาโจก็บอกว่าเป็นชีวิตของเราที่ที่มันสำคัญมากที่สุดเพราะว่าถ้าสมมติว่าพ่อยังมีชีวิตหรือใครยังมีชีวิตก็อยากจะให้ลูก ไม่ไม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งเรามองว่าปมของตัวละครตรงเนี้ยที่อาโจได้พูดมาเขาน่าจะมี inner บางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ในตัวละครของอาโจอยู่แล้วเพราะว่าอะไรอาโจยังมีชีวิตอยู่ได้อีกประมาณเท่าไหร่นะสามปีถูกป่ะเพราะว่าโดนตะปูตอกไว้อะไรประมาณนั้นก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยการที่มีชีวิตอยู่อ่ะมันมันดีกว่าการที่แบบจะต้องไปแบบแบกอะไรไว้อะไรเงี้ยถ้าวันนี้เราเรามีโอกาสที่มีชีวิตอยู่แล้วเราทำไมไม่ทำทำให้ชีวิตที่มันมีชีวิตอยู่นะตอนเนี้ยให้มันมีความสุขมากที่สุดอะไรประมาณนั้นล่ะเออเพราะเราก็มองเห็นตรงตรงมุมเนี้ยว่าเฮ้ยอาโจเขาเขาน่าจะปลงกับชีวิตแล้วล่ะก็เลยบอกกับเฉิงหลินไปแบบนั้นอะไรแบบเนี้ยนะฮะทุกคนก็คือตอนนี้ก็เป็นไปตามแผนที่อาโจวางไว้แล้วล่ะว่าอยากจะให้แบบเฉิงหลินปงนู่นนี่นั่นก็รอวันรวมตัวจอมยุทธต่างๆนานาก็มารับลูกกลับบ้านอะไรประมาณนั้นนะฮะข้างใน อี พี นี้ก็เป็นเหมือนอารมณ์แบบมาส่งลูกเข้าโรงเรียน <laughs> เจออารมณ์นั้นจริงๆอารมณ์นั้นจริงๆคือฉันคิดไป feel อื่นไม่ได้บางคนอาจจะบอกว่าอีนี่มันโนเกินไปหรือเปล่านี่เป็นซีรีส์เพื่อนกันอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ถ้าใครอยากคิดว่าเป็นเพื่อนกันก็ก็คือแล้วแต่แต่ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นเพราะว่าสายตานักแสดงแล้วก็บริบท การต่างๆอ่ะเข้าใจปะเออคือมันคือมันมันส่งไปไปแง่นั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่าเออโอเคนะสำหรับเราก็รู้สึกเออ happy ดีมีความสุขดีเวลาเห็น moment เขาแบบยืนด้วยกันสามคนน่ะช่วงที่เขามาส่งเฉิงหลินกับกับกับไอ้เยิงเหยาอะนะ <laughs> สิบสองตอนแล้วฉันยังจำชื่อพรรคชื่อค่ายชื่ออะไรไม่ได้เลยนะแล้วก็น้องก็มากอดพ่อนิดนึงมากอดพ่อก่อนแบบเข้าไปอะไรเงี้ยก็ feeling ได้เวอร์ feeling ตรงนั้นคือได้มากๆพูดเลยชอบมากเวอร์ feeling ตรงนั้นคือดีมากนะคะคือชอบไม่รู้ดิคือคือเรามองว่าเอออบอุ่นดีที่แบบว่าอ่าอาโจกับ คุณชายเวิร์นเนี่ยเขาก็เขาก็ดีกันแหละแล้วเขาก็เหมือนแบบโอเคตกลงแล้วก็ทำตามที่อาโจบอกก็ให้เฉิงหลิงกลับไปแล้วก็ให้แบบเอาหลิวหลี่เจียออกมาอะไรเงี้ยเออนะทุกคนก็มาลงรอยลงเอยกันนะฮะตอนนี้ก็รออีกทีหนึ่งนะฮะ ว่าในอนาคตเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นอีกแต่ถ้าให้เราคาดเดาอะเราก็มองว่าฝั่งห้าทะเลสาบอะเป็นฝั่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะฮะทุกคนเพราะว่ายายยายพ่อคนใหญ่สุดอะพี่ใหญ่สุดอะเรามองว่าเป็นตัวละครที่ ดูเหมือนนางมีความโลภในอำนาจอยู่อะไรแบบนี้แล้วก็ฝั่งของหุบเขาผีเองอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับเรานะเรามองว่าทางฝั่งของหุบเขาผีอะก็มีเหตุผลของเขาที่แบบเขาจะต้องมาตามฆ่าตามล้างเผ่าพันธุ์อะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องที่เขาเล่าย้อนไปคุณสายวนเล่าย้อนไปซึ่งเราก็อ่านไม่ทันเนาะก็ก็เป็นแบบประมาณว่า ครั้งหนึ่งเคยแบบสร้างอะไร something ขึ้นมาแล้วก็คนที่สร้างขึ้นมาก็ฆ่าตัวตายก็เกิดเป็นการแบบแย่งชิงกันอะไรเงี้ยนะอันนี้คือพูดตรงว่าไม่ได้อ่านเลย คืออ่านแบบวรรคสองวรรคเสร็จแล้วก็คือแบบไม่ได้อ่านเลยเพราะว่าคุณชายวนคือพูดรัวมากนะทุกคนก็ตรงนั้นเราก็ไม่ค่อยเข้าใจเนื้อหาเท่าไหร่นักนะฮะแต่ก็พอจับใจความได้ว่าจะเป็นประมาณนั้นอะไรเงี้ยเออก็คิดว่าฝั่งของฝั่งของหุบเขาผีก็น่าจะมีเหตุผลบางอย่าง ที่แบบจะต้องทำแบบนั้นจะต้องตามฆ่านู่นนี่นั่นอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยเออนะฮะแล้วก็ฝั่งที่ร้ายสุดเรามองว่าน่าจะเป็นฝั่งของแมงป่องพิษตอนแรกเราคิดว่าแมงป่องพิษอ่ะก็คือกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มแยกจากหุบเขาผีผลสุดท้ายเอาไม่ใช่คนละกลุ่มกันเลยก็ฝั่งหุบเขาผีก็หุบเขาผีแมงป่องพิษก็คือแมงป่องพิษห้าทะเลสาบคือห้าทะเลสาบอะไรเงี้ยเออเข้าใจป่ะตอนแรกคิดว่าแบบตอนแรกคิดว่าเฮ้ยแมงป่องกับหุบเขาผีก็คือแก๊งเดียวกันอ่ะผลสุดท้ายไม่ใช่สำหรับเรานะเราว่าแก๊งเนี้ยน่าจะร้ายสุดเพราะว่าดูจากทรงที่ผ่านมาแล้วอะถ้าเวลานางต้องการอะไรนางก็จะแบบ ฆ่าอย่างเดียวฆ่าอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าฝั่งแมงป่องพิษอ่ะน่าจะร้ายที่สุดหุบเขาผีไม่น่าร้ายเพราะว่าชื่ออาจจะดูร้ายๆแต่ ฉันว่านางแบบไม่น่าร้ายขนาดนั้นนะเพราะว่าตัวละครบางตัวละครเราก็มีความรู้สึกว่าเออโอเคก็ยังคงมีความเกรงใจคุณชายเวินอยู่อะไรเงี้ยไม่ไม่น่าจะร้ายถึงขั้นขนาดตลบหลังคุณชายเวินได้หรือเปล่านะฮะเนาะ ก็นั่นแหละก็ก็รอติดตามตอนต่อไปแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะนะทุกคนส่วนโมเมนต์คู่หลักของเราในวันนี้นะฮะนอกจากมีโมเมนต์ความเป็นพ่อแม่ลูกแล้วเนาะก็ยังคงมีโมเมนต์ที่เขาไปนั่งร้านเหล้ากันเออนั่งร้านเหล้าแล้วก็เหมือนแบบประหนึ่งว่าพูดความในใจต่อกันว่าดีเนาะชีวิตนี้ยังมีคนให้เรียกชื่อกันนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยแบบจะเข้าใจปะแล้วการส่งสายตาของเขาทั้งสองคนนะคือมันบัดใช่เพื่อนหนูยังไงมันก็บัดใช่เพื่อน คิดยังไงก็คือบัดใจ <laughs> เธอไม่ใช่จริงๆ ฉันมองเป็นเพื่อนไม่ได้จริงๆ ตอนแรกคุณชายเวิร์นนั่งอีกฝั่งนะ แล้วนางก็ย้ายตัวมานั่งฝั่งนี้กับรอยยิ้มแล้วเธอก็จะกับรอยยิ้ม แล้วก็คุยกันแบบด้วยรอยยิ้มอะไรเงี้ย แล้วอาโจก็คือแบบว่าจากก่อนหน้านั้นก็ยังโกรธอยู่ แต่วันนี้คือยิ้มแย้มแจ่มใส คุยกันด้วยแบบความรักความมิตรไมตรีอะไรอย่างเงี้ย โอ้ซึ่งเรามองว่าเฮ้ยเขาทำได้ดีมาก เขาสื่อสารออกมา body language เออ สื่อสารแบบผ่านแบบกายอย่างเงี้ย เขาทำได้ดีนะ สายตาจังหวะในการพูด จังหวะในการมองหรือใดๆก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราไม่รู้ดีเวลาเรามองแล้วเราก็รู้สึกยิ้มตามนะ ถ้าใครได้ดูใน React ก็น่าจะเห็นว่าเราแบบเออยิ้ม ยิ้มกับกับโมเมนต์ตรงนั้นอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าเขาสื่อสารออกมาได้ดี เพราะไม่รู้อ่ะเขาสื่อสารออกมาว่าเขาว่าเขารักกันนะอะไรเงี้ย แต่เพียงแค่ว่าเป็นเป็นซีรีส์จีนที่เขาไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ว่าเป็นชายรักชายอะไรแบบเนี้ยนะ ก็เลยเป็นแบบมิตรภาพแบบเพื่อนอะไรเงี้ยซะมากกว่า แต่คือ เวลาเวลาเราดูอ่ะมันแบบไม่ใช่ไง ไม่ใช่เพื่อนนะฮะ <laughs> ไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนเราหรือเปล่า แต่เราคิดแบบนั้นนะ ตรงนั้นคือคือดีอะยกนิ้วให้ว่านักแสดงสื่อสารออกมาได้ดีมากๆค่ะปรบมือ แล้วก็มาชอบจังหวะอีกหนึ่งจังหวะที่ที่แบบเออทำให้เราแบบขำตามได้นิดหน่อยก็ตรงที่อาเซียงมาหาคุณชายเวินเสร็จแล้วคุณชายเวินก็อยากจะให้อาเซียงออกมาแบบ ผจญภัยไปกับสองคนนี้อะไรเงี้ยเข้าใจปะเออแล้วอาเซียงก็มาไม่เอาฉันจะอยู่ดูแลน้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออก็จริงๆก็มีเหตุผลเรื่องผู้ชายแหละเธอก็ชอบเขาแล้วล่ะแต่เพียงแค่ว่าปากแข็งไง ปากแข็งเอออะไรเงี้ยแล้วก็พอแบบคุณชายนั้นมาปุ๊บแล้วนางก็แบบแย่งกันนั่งอะไรเงี้ยเออแล้วแบบจังหวะในการแบบคนนึงไม่ให้นั่งคนนึงก็นั่งลงนั่งลงเออจังหวะตรงนั้นนะเขาเล่นได้ดีนะชอบนะน่ารักดีนั่นแหละฉันเลยอยากจะให้แบบเขามาเล่ามุมมองตรงเนี้ยเยอะๆว่าเขาชอบตัดไปมุมมองหยิบพี่ใหญ่พี่รองพี่ห้าอะไรนั่นน่ะพูดเยอะสามคนนั้นน่ะ <laughs> ระบายระบายนิดนึงนะฮะอ่ะโดยรวมแล้วใน อี พี นี้ก็โอเคนะทุกคนคือเราซึมซึมซับโมเมนต์ละแต่เนื้อหาอาจจะแบบไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นักแต่ก็พอเข้าใจว่าเมนหลักมันคืออะไรแบบนี้มากกว่าเนาะฮะทุกคนอ่ะปรบมือให้ค่ะ อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้พูดไว้เท่านี้แล้วกันนะทุกคนใครที่อยากจะดูซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆโดยที่ไม่มีเรามานั่งคั่นแบบนี้นะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube ของ Youku ได้เลยเนาะส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนวันนี้ถ้าเป็นคนพูดจาไม่ดีหรือว่า reaction ไม่ถูกจริตใครต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าจ้ะบ๊ายบาย